เป็นน้องคนเล็กที่พ่อแม่รักมาก spoil มาก อย่างไร ก็คือทั้ง option ความไฮเทค ความไฮโซนะคะ เรื่องของ safety หรือกระทั่งชุดแต่งคือใส่ให้เต็มประหนึ่งว่ารักลูกคนเล็กมากเวอร์นะคะ A200 คันนี้นะคะ เป็นตัว AMG นะคะ แน่นอนค่ะ ภายนอกหล่อสุดๆ ด้วยชุดแต่ง AMG Body Styling รอบคัน และความใหม่ที่คุณเห็นนี้นะคะ มาจากเลขไมล์เพียงแค่ 20,000 กิโลเท่านั้นกับรถที่ใหม่มากๆนะคะ ออกห้างนะคะ ออกศูนย์เบนซ์มาในปี 2022 มือเดียว service ศูนย์เบนซ์สวยๆ และยังมี warranty อยู่จนถึงวันคริสต์มาสปลายปีนี้ เพราะฉะนั้นปีนี้ยังใช้อีกเรียกได้ว่าเกือบเต็มปีโดยไม่ต้องจ่ายเงินค่าซ่อมเลยสบายกระเป๋ามากๆนะคะ ด้านหน้าซูมให้เห็นไปแล้วนะคะ กับชุดแต่ง AMG Body Styling หล่อๆ ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้าหล่อๆนะคะ ตัวลิ้นหน้าที่เป็นเส้นโครเมียม หน้ากระจัง Diamond Grille ที่เป็นจุดเด่นของ Mercedes-Benz ใน generation นี้ โลโก้ Mercedes-Benz ดาวสามแฉกที่แฝงไปด้วยความอัจฉริยะของเซนเซอร์ Distronic นะคะ เราจะเห็นเลยว่าดีไซน์ของ A-Class นี่คือสวยมากคือเขาไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเป็นลูกคนสุดท้ายของบ้านเราต้องแบบเก็บออมความสวยเอาไว้เพื่อเอาไปใส่ในรถรุ่นใหญ่กว่า คือไม่เลย หลายคนจะบอกว่าเฮ้ย A-Class เนี่ยตัวโฉมเนี้ยมันเป็นรูปแบบเหมือนซีดานเนาะแต่ว่ารูปทรงมันจะค่อนข้างสปอร์ตเนาะบอกว่าเฮ้ยทำไมแบบก็เหมือนคล้ายๆกับเป็น Baby CLS เลยนะคะ ตาเขาจะมีความคล้ายกับตัว CLS เนาะกับความที่เป็นตาโฉบเฉี่ยวนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้านะคะที่มีเส้นสายของ fiber optic อีกด้วยค่ะล้อแม็กลาย 5 ก้านคู่มาพร้อมกับโลโก้ AMG ใหญ่บึ้มนะคะ ชอบมากเลย generation นี้คือโลโก้ AMG ใหญ่แบบตะโกนนะคะ ตะโกนแบบ100 เมตรก็รู้ค่ะว่ารถเราเป็น AMG นะคะ ด้านข้างนะคะก็จะมีเส้นสายของความเป็นสเกิร์ตข้างลายล้อแม็กนะคะ แล้วก็ ไฟท้ายนะคะที่มีความเรียวยาว แล้วก็ ด้านหลังนะคะก็มีพื้นที่เก็บของสบายๆนะคะ แล้วก็ด้วยความ การออกแบบที่ชาญฉลาดนะคะของ Mercedes-Benz ใน gen ใหม่นะคะ รถซีดานใดๆ ก็จะมาพร้อมกับตัวที่สามารถพับเบาะลงไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกระหว่างซีดานกับ SUV ต่อไป เฮ้ยเราอยากขับรถทรงซีดานอะแต่เราอยากได้พื้นที่เก็บของได้ค่ะ จัดไปคันเดียวได้ทั้ง 2 แบบ เดี๋ยวเราจะไปโชว์พับเบาะกันด้วยนะคะ ออปชันดีๆ อย่างกล้องถอยหลังอะไรต่างๆ ก็คือครบถ้วนนะคะ คราวนี้ค่ะบอกเลยว่าทีเด็ดของ A-Class ข้างนอกเนี่ยว่าสวยแล้วนะคะเนี่ยชุดแต่ง AMG หน้าหลังคือมันเต็มอ่ะยังบอกเลยว่าเขาเป็นลูกคนเล็กที่พ่อแม่ไม่กักนะคะ คือ อะไรที่ดีที่สุดคือใส่ให้ลูกหมดนะคะ ประมาณนั้น อ่ะ เข้าออกรถเนี่ย Keyless Go ครบ คือต้องบอกนะในสมัยก่อนนะคะ เราจะหารถที่เป็นไซส์แบบ compact แล้วอัดออปชันแน่นขนาดเนี้ยคือมันเป็นไปไม่ได้เนาะเพราะไม่งั้นอ้าวคนอาจคิดว่าเอ้าอย่างนั้นเราจะไปจ่ายตังค์เยอะๆ ซื้อตัวแพงทำไมซื้อหมายความว่าซื้อในคลาสที่สูงกว่านั้นทำไมนะคะแต่ทุกวันนี้มันไม่เต็มอีกแล้ว มันไม่เป็นอย่างนั้นอีกแล้ว เพราะว่าในซีรีส์ของ A Class คือจัดเต็มมากเวอร์นะคะอ่ะ Keyless Go นะคะ สบายๆนะคะ โอ้โห เข้าไปในรถคือใช่เลย เอาจริงๆนะคะ แค่ขนาดย่อมกว่า แต่ความหรูหราไม่ได้น้อยกว่า ดีไซน์ไม่ได้ด้อยกว่า ทุกอย่างคืออัดเต็มมากๆ ซูมตัวเบาะให้ดูนิดนึงนะคะ จากหัวเบาะลงไปที่นั่งนะคะ ก็จะเป็นเส้นสายที่ดูมินิมอลนะคะ วัสดุที่ใช้เนี่ยเป็น Dinamica Microfiber นะคะ เนียนๆให้ความรู้สึกแบบเหมือนกับหนังกลับ เวลานั่งแล้วมันไม่ลื่น มันยึดเกาะกับก้นเราได้ดี ข้างๆใช้หนัง ARTICO ตัดกับด้ายสีแดงนะ มีความเป็นแบบศิลปะ มีความให้รู้สึกว่าเป็น racing car ในขณะที่คือตรงนั้นเลย มองไปที่พวงมาลัยและคอนโซลหน้า เดี๋ยวขอตาให้แป๊บหนึ่งนะคะ มันจะได้มีไฟวุ้งวิงนะคะ คือดีไซน์ของตัวนี้คือแบบ you had me at hello มาก คือแค่มองเห็นปุ๊บ คือแบบสวยเลย สวยแบบสวยเลย ไม่ต้องคิดมากนะคะ Ambient Light คือกระจาย Ambient Light คือแบบสารพัดสี สวยงามอร่ามแท้ แล้วก็ ตัวหน้าจอนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ เป็นจอ 10 นะคะ 10 นิ้ว 2 จอรวมกันนะคะ พวงมาลัยรุ่นใหม่แล้วนะคะ บนพวงมาลัยจะมี touchpad 2 อัน พวงมาลัยยังคงเอกลักษณ์ของความเป็น AMG ท้ายด้านล่างจะตัดนะคะ ด้านในจะเป็น stitching สีแดงนะคะ พร้อมกับตัว Tiptronic ใครที่ชอบอารมณ์แบบขับขี่แบบ Tiptronic ก็จัดไปนะคะ เลขไมล์20,000 กิโลแท้ๆอ่ะซูมให้เห็นนิดนึงนะคะ ว่า 20,000 นะ กับ 100 กิโล คือบอกเลยว่าเพิ่งแตะอะเพิ่งแตะหลัก2อะคือใหม่กริบบิบสุดๆนะคะ สวยงามสุดๆนะคะ ไฟ Ambient Light เปลี่ยนสีได้สารพัดนะคะ นึกว่าอยู่ในดิสโกเทคแล้วทุกคนดูความใหม่สิ โอ้โห คือเหมือนรถคันนี้แบบเหมือนเจ้าของมือแรกอะ่ะเขาขาดทุนมาแทนเราอะ่ะ แล้วเราแบบให้เราประหยัดไปเกือบล้านอะ่ะ ในขณะที่แบบเราได้ของใหม่กิ๊บๆอย่างเงี้ยวารันตีศูนย์ก็มีอะ่ะ ช้าไม่ได้แล้วล่ะค่ะทุกคนนะคะ ไม่ว่าคุณจะใช้รถอะไรอยู่นะ บอกเลยว่าถ้าคุณย้ายมาเป็น A-Class คันนี้นะคะ ทุกวันฟินแน่นอน happy แน่นอนนะคะอ่ะ นะคะ ในเรื่องของ สมรรถนะความปลอดภัยนี่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ถึงแม้จะเป็นรถขับหน้านะคะ แต่คุณรู้ไหมว่า A-Class เนี่ยเป็น Luxury Compact Car รุ่นแรกในโลกนะที่มีระบบ ESP ก็คือ ตัวระบบกันการลื่นไถลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จริง ๆ แล้วเนี่ยจิตวิญญาณของเรื่องของความปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอัดแน่นอยู่ใน A-Class อยู่แล้วนะคะ ด้านหลังนะคะจะเห็นว่ากว้างขวางแล้วคือเบาะหน้าว่าใหม่แล้วว่าเบาะหลังยิ่งใหม่กว่าอีก พระเจ้ามาเมื่อกี้เราพับเบาะไปแล้วเนาะ เราก็จะพับลงมานิดหนึ่ง แล้วก็ นี่ ค่ะ อ้าวเบลไปติดตรงนั้น ก็ใส่ของได้ยาวๆเลย วันไหนต้องขนอะไร ไปต่างจังหวัดย้ายบ้านย้ายของขนของไปสนามบินกระเป๋าเดินทาง นะคะ ครบจบในคันเดียวมากๆนะคะ อีกอันนึงเลยนะอ่ะกลับไปที่ตรงหน้าจอนิดนึงนะคะ ด้วยความที่ไลฟ์สไตล์เราสมัยนี้เนาะมันก็จะเป็น digitalize หมดแล้วนะคะ MBUX เขาใช้ดีมาก MBUX คืออะไรก็คือระบบนะคะจอนะคะรุ่นใหม่ Mercedes-Benz User Experience เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto เชื่อมต่อกับมือถือเราอย่าง seamless หน้าจอหลักนะคะเป็นดิจิตอลนะคะรถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตตลอดเวลานะคะข้อมูลก็จะอัปเดต real time นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นรถหรูที่เติมเต็มนะคะความหรูหราให้กับทุกๆไลฟ์สไตล์ของคุณอย่างแท้จริงนะคะในค่าตัวเพียง 1.39 เท่านั้นค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ดูมาจนจบคลิปเลย อย่าลืมกด Subscribe ให้เน้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆ ที่คัดมาทั้งไมล์น้อยแล้วก็ออปชั่นเด็ด ๆ เลยค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรโทรสอบถามเราได้เลย หรือว่าจะ add ที่ Line Official หรือติดตามเราที่ช่องทางโซเชียลมีเดียอื่น ๆ ได้เลยนะคะ นอกจากนั้นอย่าลืมดูวิดีโอนี้กับวิดีโอนี้ด้วยล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ